ลูกเจี๊ยบกับดาวปีใหม่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองเล็กๆมีเด็กหญิงตัวน้อยแสนหวานชื่อว่าลูกเจี๊ยบ เธออายุเพียง4 ขวบและกำลังตื่นเต้นมากเพราะเทศกาลปีใหม่กำลังจะมาถึงเมืองทั้งเมืองถูกประดับประดาด้วยไฟระยิบระยับ คืนนั้นขณะที่ลูกเจี๊ยบนอนซุกตัวอยู่ในผ้าห่มอันอบอุ่น เธอมองออกไปนอกหน้าต่างห้องนอนเห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว โอ้ฉันอยากสัมผัสดาวระยิบระยับสักดวงจัง เธอพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆลอยมาจากนอกหน้าต่าง ด้วยความอยากรู้ลูกเจี๊ยบจึงค่อยๆย่องไปที่หน้าต่าง และเมื่อชะโงกมองเธอเห็นร่างเล็กๆแต่งกายด้วยเสื้อคลุมแวววาวมือถือไม้กายสิทธิ์ที่เปล่งประกายเหมือนเพชร สวัสดีจ้ะเด็กน้อย ร่างเล็กเอ่ยขึ้น ฉันคือนางฟ้าดาวปีใหม่ฉันมีภารกิจพิเศษให้เธอทำ ลูกเจี๊ยบเบิกตากว้างด้วยความตื่นเต้น ภารกิจอะไรคะ เธอถามด้วยหัวใจที่เต้นรัว ฉันทำดาวปีใหม่วิเศษของฉันหายไป มันเป็นดาวที่ส่องแสงบนท้องฟ้าในคืนปีใหม่ นางฟ้าอธิบาย ฉันคิดว่ามันคงตกอยู่ที่ไหนสักแห่งในเมืองนี้ เธอจะช่วยฉันตามหามันได้ไหม ลูกเจี๊ยบยิ้มด้วยความดีใจ ได้ค่ะ ฉันจะช่วยคุณตามหาดาวปีใหม่ เธอตอบด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น เช้าวันถัดมาลูกเจี๊ยบเริ่มต้นการผจญภัย โดยมีเจ้าลาโดลูกสุนัขผู้ซื่อสัตย์เดินทางไปด้วยกันพวกเขาเดินไปตามถนนสายต่างๆในเมืองค้นหาเบาะแสของดาวที่หายไป เมื่อเดินผ่านจัตุรัสกลางเมืองลูกเจี๊ยบเห็นชายชราผู้ใจดีที่ขายน้ำเต้าหู้ในตลาด เธอจึงเข้าไปทักสวัสดีค่ะคุณตาคุณตาเห็นดาวปีใหม่ที่ส่องแสงระยิบระยับบ้างไหมคะ ชายชราลูบเคราสีขาวอย่างครุ่นคิด ฉันคิดว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นประกายใกล้บึงน้ำเมื่อวานนี้ เขากล่าวด้วยรอยยิ้ม ลูกเจี๊ยบและเจ้าลาโดรีบไปยังบึงน้ำและเมื่อไปถึงพวกเขาก็พบดาวปีใหม่วิเศษซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มันเปล่งแสงระยิบระยับ โอ้นางฟ้าต้องดีใจแน่ๆ ลูกเจี๊ยบอุทานพลางถือดาวไว้อย่างทนุถนอม ทันใดนั้นเสียงอ่อนโยนดังขึ้นในอากาศ ขอบคุณนะลูกเจี๊ยบที่รักที่ช่วยฉันหาดาวของฉันจนเจอ นางฟ้ากล่าวพลางปรากฏตัวในแสงระยิบระยับ ลูกเจี๊ยบยิ้มด้วยความภาคภูมิใจขณะที่นางฟ้านำดาวกลับขึ้นไปติดบนท้องฟ้าอีกครั้งเมืองเล็กๆส่องแสงเจิดจ้าด้วยความสุขและความอบอุ่นและลูกเจี๊ยบก็รู้ว่าวันปีใหม่นี้จะเป็นวันที่วิเศษที่สุดในชีวิตของเธอ ในคืนนั้นท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงพลุสีสันสวยงามและลูกเจี๊ยบกับนางฟ้าก็เต้นรำใต้แสงดาวฉลองความมหัศจรรย์ของวันปีใหม่ร่วมกันอย่างมีความสุข กดติดตามช่องเล่าทุกเรื่องด้วยนะคะ